ความจริงเป็นที่ประจักษ์ แหล่งข่าวรายหนึ่งซึ่งบังเอิญโดยสารเที่ยวบิน MH797 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์จากสนามบินสุวรรณภูมิเดินทางไปยังกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ 29 มิถุนายน พร้อมกับจักรีวัชรหรือว่าท่านอ่องวิวัชรวงศ์และแฟนสาวของเขา ได้ถูกถ่ายภาพขณะที่ทั้งสองกำลังขึ้นเครื่องและส่งมาให้กับคุณแอนดรู สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีความแตกต่างกับพี่ชายของเขาวัชเรศรหรือว่าท่านอ้น ที่เมื่อวันก่อนได้มีข่าวว่าถูกเนรเทศออกไปจากประเทศไทยโดยมีภาพหลุดออกมา คล้ายคุณอ้นกำลังนั่งอยู่บนรถตู้ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ แต่ในขณะที่จักรีวัชรหรือว่าคุณอ่องไม่ได้ดูเหมือนถูกบังคับ หรือว่าถูกให้ออกไปในลักษณะของการเนรเทศ พวกเขายังคงเดินขึ้นเครื่องตามปกติพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่น และการที่เที่ยวบินดังกล่าวได้มุ่งหน้าไปยังประเทศในกลุ่มเอเชีย ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นการเนรเทศเหมือนกับกรณีของวัชเรศร สุดท้ายแล้วความจริงก็เป็นที่ประจักษ์ ไม่ได้พูดไปหลายคลิปปรากฏว่าก็ยังมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าข้อมูลมึงมั่วมาก ท่านอ่องยังสอนอยู่ที่โรงพยาบาลยังสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย บางคนอาการหนักเลย ยังมาบอกว่าเรานั้นพูดเท็จ หาว่าเรานั้นโกหก เพราะว่าท่านอ้นยังบวชอยู่เลย คนจำพวกนี้แหละที่เราเคยพูดว่าเป็นคนที่ปิดหูปิดตา ไม่รับฟังข่าวสารอะไรเลย ขนาดเรานำข่าวสารมาให้รับฟังกันแบบง่ายๆ ปรากฏว่าคุณก็ไม่ได้สนใจที่จะฟัง คุณก็ยังตั้งธงว่าท่านอ้นนั้นยังคงบวชอยู่ หรือว่าท่านอ่องนั้นก็ยังคงสอนอยู่ในสถาบันการศึกษา แต่คุณเห็นไหมคะว่าการข่าวของทางฝ่ายประชาธิปไตยนั้นแม่นเสมอ อย่างในกรณีขององค์พาด้วยเช่นกัน เพื่อนๆหลายคนคงจะจำได้ ตอนนั้นสลิ่มออกมาด่ากันรัวๆหาว่าไปแช่งชักระวังบาปกรรมจะคืนสนอง สุดท้ายแล้วมาวันนี้เห็นไหมคะว่าคุณอ่องก็ได้ถูกบังคับให้เดินทางออกไปจริง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการควบคุมตัวก็ตาม แต่เป็นการขอความร่วมมือแบบภาคบังคับ นั่นก็คือการเชิญให้ออกไปนั่นแหละว่า คุณจะไปไหนก็ได้ แต่คุณจะต้องไม่อยู่ในประเทศไทย แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือไม่ได้เดินทางกลับอเมริกา หรือว่านี่คือการสะบั้นการแตกหักของตระกูลวิวัชรวงศ์